รอบๆก็มีเครื่องบินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่เขามาจอดเยอะเลยแบบหลายแบบด้วย
โอ้โหครับอันนี้ก็จะเป็นภายในที่ภายนอกนะครับภายนอกอาคารที่อยู่ข้างหน้าเนาะจริงๆมีข้างหลังอีกนะครับ
ใช่
นี่เรามาเริ่มเลย
โอ้ ขึ้นด้านนี้จะสนุกเลย
โอ้ มาเริ่มเทิมเลย ดูข้างในได้ไหม
มีทีวี
นี่ครับนี่ครับมาข้างในครับวันนี้
ป้าเปิดแฟลช
อุ้ยมีห้องนักบินจริงๆด้วยในนี้ครับ
ป้าเปิดแฟลช
ห้องนักบินด้วย
ไม่เป็นไร
โอ้โห นี่ครับมี ของห้องนักบินเล็กจังนะครับนี้อ๋อเขาก็ดูเป็นข้างหน้าอะไรนี่เนาะ แล้วก็มีที่ควบคุมนะครับนี่ขึ้นมาห้องนักบินครับ
อ่า
ขับไปลำปางนะ ไปนะครับ คนควบคุมเลย ไปครับออกเดินทางได้3 2 สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศและการบินแห่งชาตินะครับเดี๋ยวจะพาไปดูเครื่องบินกันนะครับว่าที่นี่เขามีเครื่องบินอะไรให้เราได้ดูกันบ้างครับไปดูกันเลยครับ
ดูเครื่องบินกันไปทางนี้กันลงทางนี้กัน
ค่ะ
ไป เอาละครับวันนี้เรามาดูข้างนอกอาคารก่อนนะครับ
มีเครื่องบินจอดเต็มเลยอ่ะ
นี่มีเครื่องบินเยอะเลยครับเนี่ย
อันนี้เรามาดูลำนี้
มี
โอ้โห
ก่อน
บินอยู่ข้างบนนั่นด้วย
ไหน
นู่นไง
อันนั้นเครื่องบินอยู่ตรงโน้น
โอ
ไปครับวัน้นี้ลำแรก นั่งได้กี่คนนั่งได้คนหนึ่ง
5615
ข้างบนนู้นน่ะ
นั่งดิ
น่าจะ คนเดียวแหละ
อ๋อโอเคครับไปอันนี้ลำแรกเลยครับเนี่ย
เป็นเครื่องบินตรวจการเหรออันเนี้ย
เครื่องบินตรวจการนะ Okay.
โอ้ลำใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ กว้างเลยปีกกว้างเลย ไปครับลำที่สอง
นู่นนู่นนู่น
เดี๋ยวกันเดี๋ยวมาฝั่งนี้กัน
เดี๋ยวดูลำนี้กันหรอก
มาฝั่ง
ระวังหัวชนนี่นะ
<laughs> อันนี้มีรูปเสือด้วย
นี่เลยอุ้ยหน้าเหมือนฉลามเลยข้างหน้า
แต่เขามีเสือติดข้างๆเลยนะนี่
เครื่องบินขับไล่แบบที่17
อันนี้คือบินขับไล่นะ
บินขับ
อ๋อนี่เขาเปิดตรงนี้ไหม
เหรอโอ้
ไม่ได้เปิด
ลำใหญ่เลยครับ
ไม่ได้ลำเล็กเลยนะลำใหญ่อยู่นะ
ใช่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  อยากขับป่ะ
คนเดียว
เนี่ยเป็นบันไดจับขึ้นเครื่องเหรอ
ใช่ใช่
นี่อะไร
อ๋อไป มาลำถัดมาครับนี่เครื่องบินอะไรครับอันนี้ <laughs> เจ้าอะไรเนี่ย
ยัง
อันนี้อะไรครับ
เครื่องบินขับไล่แบบที่18พอ
เครื่องบินขับไล่ครับผม
โอ้
F5
F5T
853
ครับ
เนี่ยเขียนติด F5T
ใช่ นี่นั่งได้สองคนนะ
นั่งได้สองคน
โอ้เป็นแบบไอพ่นนะครับ
อันนี้แหละที่เราไปดูที่ตอนที่เขา แสดง
แสดงเป็นกิฟฟินนะแต่มันมีเครื่องบิน F ด้วยแต่ไม่รู้ F อะไรนะไปดูกันครับดูลำต่อไปล่ะโอ้ลำนี้สวยงามจริงๆนี่เครื่องบินใบพัดนะ
สวยงามจริงๆ ใช่
ใบพัดครับนี้Royal Thai Air Force นะ
ไม่เปิดหน้าต่างได้ปะ
ใช่ใช่ใช่
ไหนไหน
เนี่ยฝั่งนี้ลูก
ไหน
เครื่องบินคล้ายเครื่องร่อนนะนี่นะ
ใช่ เออ
โอ้ไอที่บังคับปีกยังเป็นดึงๆเนี่ยเหรอ
เออ
ใช่ไหม
ใช่นี่ไงข้างบนเนี่ย
เนี่ยมีที่ดึงๆเนี่ย นี่ครับ โห
มันจะพับอย่างนี้ฮะ
ใช่ใช่ใช่ ไปเอาอันนี้มีเขาเป็นแบบเดียวกันนะแต่ เป็นเครื่องบินตรวจการ เครื่องบินตรวจการนะครับอันนี้
สุ
อ๋อเหมือนกันคือ
ใช่มาอันนี้ลำถัดมาครับ ลำถัดมา
เอ้ยนี่เราเหมือนสีคุณเลย
ใช่ครับผมก็ใส่กางเกงลายทหารมาด้วยครับวันนี้
เครื่องบินธุรการแบบที่หนึ่ง
ธุรการ
หนักเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
เคยจับนะเนี่ย
โห เอาละครับเปิดเข้าไปครับไหนดูดิเป็นยังไงโอ้โหแต่ขึ้นไม่ได้นะครับโดนครับ
อ๋อ อ๋อ
เขาเป็นมีเบาะที่นั่งนี่แหละเนาะแล้วก็
ใช่
ใช่
มีคนขับสองคน
มีคนขับสองคนข้างหน้า
อันนี้ข้างในนะครับก็จะมีข้างหลังก็ใส่ของได้แหละ
ใส่ของใช่
แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นแบบ มีที่ขับสองคน
คุณฝุ่นเกาะ
ช่วยกันขับ <laughs> มันเก่าแล้วโลกอันนี้ครับผมใช่ครับไป
เก่า
อ่าแม่ปิดมา
ดูลำถัดไป ลำนี้ครับ เป็นลำฉลามเหรอเนี้ย
ทำฉลาม
เอาไป โอ้โหลำฉลามครับอันนี้
เปิดได้
ใหญ่มาก อันนี้ครับเป็นภายในนะครับ
ตัวขนของเหรอ
ใช่ใช่นี่ไงเขาจะมี
ใช่ไหมอ๋อ
loading data อยู่
อ่าอ่าอ่า
ว่าโหลดเท่าไหร่ได้ตันนึงอ่ะ
โอ
เกือบตันอ่ะ
้520 กิโล
นี่ครับข้างในครับ อันนี้ครับเอาไว้ขนสัมภาระนะแต่ไม่รู้ว่า เครื่องนี้เอาไว้ทำอะไรนะเดี๋ยวขอดูรายละเอียดกัน นี่ก็ขับ สองคนเหมือนกันนะนี่โอ้โหแป้นควบคุมนะครับ แล้วก็เป็นตัวควบคุมการบินอยู่ คันโยกนะ
Okay.
อ๋อ
อ้าวไปไหนแม่
นี่ครับ
ฝั่งนู้นเปิดไม่ได้นะ
นี่นะครับเป็นลำแบบ ปลาฉลามไม่โดนบอกลำปลาฉลามบจท2นะครับ ลำถัดมาครับอันนี้ลำใหญ่เลย
ใหญ่มากเลยตรงเนี้ย เครื่องบินโจมตีและฝึก
อ๋อเครื่องบินโจมตี
แบบที่13
แบบใบพัด
เราใช้ฝึกไหม
อ๋อ
เอ๊ะอันนี้ใส่ระเบิดเหรอ
ลำใหญ่อยู่นะเนี่ย นี่ครับเครื่องบินโจมตีนะนี่นะก็พอใหญ่พอได้นะนี่นะ
ใส่เลยแหละ
มาลำถัดมาครับอันนี้ โอ้
ปีกยาวมันกว้างเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ลำเล็กแต่ปีกกว้างมากเลย
เอาไว้ล่อนได้ด้วยนะ เข้าไปยังไงไม่มีเครื่องบินอ่ะไม่มีเครื่องยนต์อ่ะ ลำนี้ไปยังไงครับเนี่ย
เครื่องยนต์อยู่ข้างด้านหน้า
นี่ครับน่าจะมีเครื่องยนต์อยู่ตรงข้างลำนะครับ แต่ตอนนี้เขาน่าจะเอาเครื่องออกไปละนี่ตรงรูตรงนี้นะ
Okay.
คือเราเขียนว่าไฟเออร์นี่
ไฟ
ครับ แปลกๆหลายลำเลยนะเนี่ย
เนาะ
นู่น
นี่มาอีกลำหนึ่งครับ06อันนี้ไปดูดิเป็นเครื่องอะไรเป็นเครื่องใบพัดเหมือนกัน
อุ้ยเจ๋งอ่ะอันนี้นั่งได้สองคนเนี่ย
ใช่ใช่สองคนนะเครื่องบิน
ระวังหัวจับไปพัด
อ๋อเป็นเครื่องบินฝึกบินแหละก็ต้องมีสองคนแหละ
มันเป็นฝึก อืม
เฮ้ยอันนี้ทรงเท่ดิ
เฮ้ย ใช่ใช่ใช่อันนี้เหมือนของเล่นนนเลยลูก
อันนี้เครื่องบินอะไรเอ่ยก็ฝึกบินเหมือนกันครับ
บิน
อ๋อแต่มันจะมี
อุ้ยใบพัดอยู่นู่น
ใบพัดอยู่ข้างหลังนะ
โอ้
พัดอยู่ข้างหลังครับนี้
ลำนี้ป้าที่เราไปดูโชว์แล้วเขามาบินให้ดูอ่ะ
ผมมันน่าจะปลดประจำการแล้วมั้ง
ใช่ใช่หมายถึงว่าลักษณะแบบนี้
นี่ครับเขาจะมีบอกอยู่เนาะว่าประจำการถึงแค่ปี338ปลดประจำการไปแล้วครับ
ใช่
อันนี้อีกคันหนึ่ง อีกลำหนึ่ง เครื่องบินเล็ก
เล็กนะ ก็ใช้ฝึกเหมือนกันละมั้งเนี่ย
ใช่ครับเครื่องบินเล็กนะอันนี้เอาไว้แบบตรวจการบินทั่วไป ครับ
ใช่
อันนี้มาอีกลำหนึ่งครับ
คล้ายกันเลย
ละ
นี่ก็สี
อันนี้ก็ฝึกบินเหมือนกัน
ฝึกบินอันนี้น่าจะมีใบพัดแต่เขาออกไปแล้ว
ไหนดูสิ
ใช่มันมีรู
อันนี้ก็เป็นภายในนะครับก็มีนักบิน2คนนะช่วยกันขับ
ไทย ไทย ไทยไทยไทย
ไปอันนี้อีกลำหนึ่งครับอันนี้น่าจะอายุเยอะเหมือนกันลำนี้
ฝึกเหมือนกัน
เครื่องบินฝึกบินนะครับอันนี้ โอเคมานี่มีลำใหญ่ลำหนึ่ง เห็นไปดูสิครับ อันนี้ลำใหญ่เลยครับ ก็คือเป็นเครื่องบินลำเลียงนะครับ ประจำการถึง2534ขึ้นมาครับนี้มีบันไดขึ้นไปด้วยไปขึ้นไปดูกัน
อุ้ย
โอเคครับอันนี้ขึ้นมาข้างบนครับไปเลยครับ ทหาร นักบิน
ว้าว
แล้วตอนนี้ก็ทำติดด้วย
พาขึ้นเครื่องบินเลยครับ โอ้โหอ๋อเขาน่าจะมีเปิดให้เข้าดูได้แหละเนี่ย
มือถือเลย อ๋อเปิดไฟด้วยนะ
แต่เขาไม่ได้ต่อเขาน่าจะมีแบบบรรยายนะว่านี้เป็นยังไงนะครับ
ใช่ใช่ใช่นี่ก็คือที่นั่ง สองที่นั่งสองแถว
ใช่ครับ โอ้ แต่มันจะมืดหน่อยเดี๋ยวพาไปดูข้างในได้ไหม
มีทีวี
นี่ครับนี่ครับมาข้างในครับวันนี้ โอ้
ป้าเปิดแฟลช
หุ้ยมีห้องนักบินจริงๆด้วยในนี้ครับ
เออป้าเปิดแฟลช
ห้องนักบินด้วย
อุ้ย กลัว
ไม่เป็นไร
โอ้โห นี่ครับมี โอ้ห้องนักบินเล็กจังนะครับนี้อ๋อเขาก็ดูเป็นข้างหน้าอะไรนี่เนาะ แล้วก็มีที่ควบคุมนะครับนี่
อ่า
ครับเป็นแผงหน้าปัดอะไรต่างๆนะครับ เขาน่าจะมีตรงเนี้ยเขาน่าจะเป็นแบบบรรยายแหละ
ใช่ใช่ใช่
เนาะมาบรรยายให้ดู
ไอ้นั่งฟัง
นะครับแล้วก็ให้คนมานั่งฟัง นะครับตรงนี้ โอเค ขึ้นมาดูครับนี้เครื่องบิน
โอเค
ใหญ่เลยแต่เขาไม่ได้เปิดตรงนี้ก็จะร้อนนิดนึงนะไปเราไปดูอันอื่นกันต่อนะครับที่ขึ้นไปดูเมื่อกี้เนาะเป็นเครื่องบินลำเลียงแบบที่2ดาโกต้านะครับ
Okay.
ครับใบพัดนะครับ <laughs> ยัง
ไอ้หมุนดิหมุนให้ดิ
หมุนไหวเปล่า พอแล้วเดี๋ยวร่วงเดี๋ยวร่วงโอเคครับ ไปดูลำอื่นต่อลูกไป ลำนี้เป็น งูเห่าเลยเนี่ย
เป็นเหมือนลำนู้นน่ะ
อ๋อคล้ายๆนะแต่หน้าไม่เหมือนกัน
หรือ
อันนี้เป็นเครื่องบินขับไล่
หรือเครื่องบินไปงูเห่า
ไล่
F-86
ลองเปิดออกมาอาจจะมีงูเห่าออกมา
ซาเบอร์ มาอีกลำนึงครับนี้จอดอยู่ใกล้กับพิพิธภัณฑ์เลยนะครับวันนี้
เครื่องบินตรวจการ
เครื่องบินตรวจการหน้านี้โอ้โห ก็รอบๆก็มีเครื่องบินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่เขามาจอดเยอะๆเลยแบบหลายลำด้วย
โอ้โหครับอันนี้ก็จะเป็นภายในที่ภายนอกนะครับภายนอกอาคารที่อยู่ข้างหน้าเนาะจริงๆมีข้างหลังอีกนะครับ
ใช่
มาครับมาดู ในส่วนของข้างหลังนะครับก็จะมีเครื่องบินอีกอันนี้
เครื่องบินฝึก
เครื่องบินฝึกนะครับเครื่องบินฝึก
เครื่องบินฝึก
สโมสรการบินพลเรือน นะครับ เฮ้ยมีชื่อด้วยอันนี้ชื่อว่าจันทรา
Okay.
อ๋อ
นี่ชื่อว่าจันทรา นี่กลายเป็นเครื่องบินฝึกเหมือนกัน
เครื่องบินฝึก
เป็นแต่ละแบบนะมีหลายแบบ
ใช่
โอ้ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องบินฝึกเหมือนกัน
อุ้ย
เครื่องบินนะ
นี่ แบบที่หนึ่ง
อันนี้ เครื่องบินกรมการช่าง
อ๋อ
เล็กดีจัง
ครับ อันนี้ก็มีเครื่องบินฝึกเหมือนกัน
บสงยช
ครับโอ้อันนี้ทรงเหมือนของเล่นเลยนู่นน่ะลำนู่นน่ะ จะยินเสียงเครื่องบินไหม
ใช่เนี่ย
ใช่
เขากำลังวอร์มอยู่ อ่ะอันนี้
อยู่ข้างนอน
แล้วเราขึ้นไปได้ไหม
อะไรครับเนี่ยเครื่องบินกองทัพอากาศแบบที่5
แอร์ฟอร์ส
ได้ยินเสียงไหมครับแต่เราไม่เห็นว่ามันอยู่ตรงไหนนะ
นี่เครื่องบินกำลังขึ้น
โอเคครับไปแล้วเมื่อกี้เครื่องบินออกไปแล้วเอาเมื่อกี้นี้เหมือนลำข้างหน้าเลย
ไป ใช่
มีใบพัดอยู่ตรงกลางนะอันนี้อะไรเนี่ย
ใช่
แบนเราขึ้นได้นะ
นี่อะไรเนี่ยเครื่องบินนะเครื่องบิน
อ๋อกองทัพอากาศนี่แหละ
Air Force Model 6
โอเคไปมาดูทางนี้ดิ โอ้
โอ้โห
เยอะเลยไป
โหขึ้นได้นะ
มาดูนี่ก่อน
เดี๋ยวนี้ก่อน เฮ้ยเราต้องขึ้นทางไหนอ่ะ อ้อมแถวนี้แม่ไม่ใช่ร้านรั้ว
เนี่ย ก็ไม่ได้เข้าไปดูลำนี้ลำใหญ่เนี่ย
โอ
ชื่ออะไรอะลูก้ สุ
Air Force
ไม่ <laughs> แล้วมันชื่อไทยชื่อกองทัพอากาศชื่ออยู่ตรงนี้ครับ
เอาเหรอ
สุรโยโทนิ
สุระ
ลาวุโท
สุระโยนิราวุโท
โอ้โหชื่อพระ
กองบิน6
อ่านช่างกันนะเนี่ยน่าจะเป็นเครื่องบินโดยสารนะครับวันนี้ของกองทัพอากาศนู่น อันนู้นลำใหญ่
ขึ้นได้
แต่เฉพาะเจ้าหน้าที่หรอกตรงนั้นขึ้นได้ตรงนั้นนะครับ นี่อันนี้ลำมันเริ่มเลย
โอ้ ขึ้นได้นี่น่าจะสนุกเลย
โอ้ มาเริ่มเทิมเลย
นี่
โอ้
อันนี้เขาไม่น่าจะให้เข้าเขากั้นไว้
แจ๋วแจ๋วแจ๋วนี่ครับเฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์
นี่ไงเฮลิคอปเตอร์
แกอูจะทันดิกัน
โอ้โห
ใหญ่มาก นู่น นี่มีเครื่องบินอีก เครื่องบินลำใหญ่เลย
โอ้ใหญ่อ่ะ
มาเอ๊ะลำนี้เหมือนนู่นป่ะที่เรา ไปที่ปาจีนนะ
ปลาจีนที่ไหน
ไม่ใช่ปาจีนพูดผิด กาญจนบุรี
อ๋อ ใหญ่อ่ะ
มา เริ่มเทิมเลย นี่ครับ นี่โอ้
โอ้อันนี้ใหญ่อันนี้เข้าได้นะ
ฮะ
มาดูนี่มาดูนี่เข้าได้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 
ลำนี้เหรอไหนเข้าไปดูด้วย
ใช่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 
โอ้ไปขึ้นไปดูกัน
ลำใหญ่ๆนี่เข้าได้
ขึ้นไป อ๋อนี่ก็เป็น
ห้ามนั่งนะ
ลำเลียงขนของอะนะ
เหมือนในหนังอ่ะที่เขา
ขนของ
นั่งนั่งนั่ง
ใช่ใช่ใช่ขนของ
แล้วก็มีของวาง
นี่โหลดของไง
แล้วถึงเวลาก็เอาของลงนี่
นี่สไลด์ลงไปโอ
ใช่
้
ไม่เดี๋ยวเราไปรอรับเดี๋ยวฟัง
โอเคทางนี้ครับไป นักบินนดลขึ้นไปครับ
โอ้ย
นี่ขึ้นมาห้องนักบินครับ ขับไปลำปางนะ ไปเลยครับ คนควบคุมเลย ไปครับออกเดินทางได้3 2 <laughs> นี่ครับโอ้ นักบินครับขึ้นมาครับมีเหยียบด้วยที่เหยียบด้วยควบคุมครับควบคุม
สวิตช์ขบวนด้วย
ตัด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 อันนี้มาอีกลำหนึ่ง
อันนี้แปลกมันมีตรงนี้
เอาเป็นเครื่องบินโบราณเลยเนี่ย
ห้ามจับ
อ้าวมันมีตรงนี้
เวลาดูในหนังแบบ
ห้ามจับห้ามจับ
สงครามโบราณอ่ะ
ใช่ใช่
มันจะเป็นเครื่องบินเป็นเครื่องบินเครื่องยนต์แบบนี้เลย
ใช่ใบพัดมันจะไอปีกมันจะไม่เหมือนของอัน
เครื่องเป็นเครื่องบินโบราณเลย
ปกติที่เราเห็น
มาครับตัวนี้ มี เป็นในฮอนะครับ
ที่เก็บเหรอ
นี่ครับ มาดูเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ก่อนครับ โอ้โหอันนี้เอาไว้ทำอะไรครับนี่เอาเป็นเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจนะครับของรัชกาลที่9นะครับนี้ เฮลิคอปเตอร์ลำนี้นะครับนี่ครับจะมีภาพ
ใช่ใช่ปฏิบัติการ
เฮลิคอปเตอร์แต่ละลำนะครับที่
พระที่นั่ง
ใช้ ในการดำเนินการในเป็นเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งครับ
ใช่เฮลิคอปเตอร์ที่นั่งทั้งในนี้น่าจะทั้งหมด
มีหลายแบบเนาะ
ที่นั่งใช่
ก็คือใช้หลายแบบทำในหลายพระราชกรณียกิจนะครับ วันนี้เป็นลำแรกมาดูลำที่สองครับวันนี้ กองทัพไทยนี่ครับ นี่ก็จะเป็น อันนี้
กว้างอันนี้กว้าง
ใช่อันนี้น่าจะเป็นแบบบรรทุกอะไรได้ด้วยแต่ลำนี้ครับ โอ้นี่ใช้ทำอะไรครับเนี่ย คนขับอยู่ข้างบนนู่นเนาะ
คนขับอยู่ข้างบนใช่ ตรงนี้ตรงนี้
แล้วก็เป็นผู้โดยสารไหม หรือว่าขนของนะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวไปดูหน่อยสินี่ครับทางนี้ครับ ก็เอาไว้นี่แหละ
มันมี
คนขับก็ปีนขึ้นไปข้างบน
ทางขึ้น
อ๋อขึ้นทางนี้นะ
ใช่
โอเคสำหรับลำนี้นะครับก็นักบินนั่งข้างบนนู่นนะครับต้องปีนขึ้นไปนะ
ตกโลก
นั่งข้างบนนะครับแล้วก็โซนข้างล่างนี้ก็ไว้ขนของหรือว่าเป็นขน คนก็ได้นะครับ
ใช่
มาลำถัดมาลำนี้
โอ้อันนี้ลำนี้ใหญ่
ใหญ่มากว้าว
ขึ้นทางนู้นขึ้น
กี่อันเนี่ย
สี่ใบพัดสี่ใบ
ทางนู้น
นะคะ
โอ้โห
ไปดูฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เป็น เฮลิคอปเตอร์ที่ใหญ่มากครับ อินเวอร์เตอร์1อินเวอร์เตอร์2โอ้โห ต้องแข็งแรงครับเนี่ย <laughs> โอเคครับอันนี้
นี่
ขึ้นได้นะครับอันนี้ขึ้นได้
นี่ไงโอ้โหกว้างขวางมากเลยอ่ะ
ครับ
นี่นั่งตรงนี้ โอ้นั่งได้เป็นสิบเลยอ่ะ
นี่ครับ ใช่ใช่ใช่ก็ไว้ลำเลียงนี่แหละ
ใช่
ลำเลียงคนนี่แหละนี่ขึ้นไปได้เหมือนกัน
อ่า
คนขับก็ต้องอยู่ข้างบนนะครับปุ่มควบคุมเพียบ
ข้างหลังเลย
นะครับ
มีไม้ด้วยครับ
ใช่ใช่เขาต้องสื่อสารกันเนาะระหว่างนักบินด้วยแล้วก็ระหว่างคนที่อยู่ข้างล่างด้วย นะครับ ตรงนี้นะ ลำใหญ่เบิ่มอ้าวลำนี้ครับมีคนทำอะไรอยู่ครับเนี่ย มีหอยด้วยมีหอยช่วยคนด้วย
Okay.
โอ้อันนี้เขาจำลองนะ
ลำนี้ที่เขาสาธิตให้เราดูตอนนั้นน่ะเนาะ
ใช่ใช่เป็นจำลองการช่วยเหลือคนนะครับ
นี่คนขับอยู่ข้างบน
มีคนขับอยู่ข้างบนแล้วก็มีทหารช่วยแล้วก็ช่วยคนที่อยู่ข้างล่างนะครับอันนี้
นี่แล้วช่วยเวลาเขาช่วยคนเขาจะอย่างนี้ แล้วเขาก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้
ใช่ครับ อ๋อโอเค อันนี้คือเครื่องบิน เอ้ยไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์แบบที่4นะครับ
นี่เรามาดูแบบที่
ครับอันนี้ก็จะมีอีกหลายๆแบบเลย
ห้าเหรอ ห้าหรือหกนะ
เนาะอันนี้เข้าไม่ได้นะครับลูก นี่ครับนี่ก็จะเป็นอีกลำนึงครับอันนี้
หรือว่าเสียงในนี้
โอ้ มีหลายแบบเลยโอ้โหอันนี้นั่งบินแบบเท่เลยนั่งอยู่ข้างหน้า
ใช่
ใสๆเลย
อันนี้ทำอะไรเขาเป็นเฮลิคอปเตอร์อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
นี่ไงนี่ไงข้างหน้านี่ไงเป็นเฮลิคอปเตอร์อ๋อเป็นบอกแค่แบบแต่เขาจะบอกอยู่ว่าทำอะไรได้บ้างครับเห็นไหม
เหมือนกอง
อันนี้ก็อีกลำหนึ่งครับอันนี้ โอเค โอ้ฝั่งนู้นก็มีครับมีคนขับด้วย นี่เป็นมาช่วยทหารบกแล้วครับอันนี้ นี่ครับเฮลิคอปเตอร์มีคนขับอยู่ มาช่วยผู้ป่วยขึ้นไปครับ ผู้ป่วยขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปนะครับอันนี้
เฮลิคอปเตอร์ทหาร
ครับ
อุ้ยมีระเบิดด้วยอ่ะ
นี่ไงระเบิด
อันนี้คือภายในมันเหรอ
ไม่ใช่มันเป็นแบบนี้เลยเป็นเปื่อยๆอย่างนี้นะ
ไปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับอันนี้จะเป็นเปื่อยๆอย่างนี้เลยครับ นี่ อ๋อครับสนใจเด็กสนใจ แป้นควบคุมนะนี่นะอ๋อ โยกโยกโยกคันโยกนะ
นี่เฮลิคอปเตอร์ทหาร
ใช่ครับนี่ก็มีปืนมียุทโธปกรณ์นะ อันนี้จะเป็นระเบิดอเนกประสงค์นะครับ Mark 81
น่าจะใช้สำหรับเครื่องนี้แหละ
ครับ อันนี้ครับเป็นเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยนะครับเนี่ย ฮะไม่มีหางข้างหลังเลยครับอันนี้
หา
นี่เขาใช้ปีกนี่ครับนี่
ใช้ปีก
Okay.
แดง
นี้นะ
อ๋อจะให้เลี้ยวทางนี้ก็ปีกก็ไปทางนี้
ครับ
อ๋อมันก็จะเปลือยแบบนั้น
โอ้ ใช่ครับ นี่อันนี้ก็จะเป็น เฮลิคอปเตอร์แบบที่5นะครับ
เปลือยไม่น่ามีถึงอะไรตอนนี้
<laughs> นี่ครับเขาจะเป็นทรงแบบเนี้ยเพื่อที่จะให้ช่วยคนได้ง่ายขึ้นละมั้ง
เสียงเครื่องบินขึ้นใช่ไหม
นี่ครับก็จะเป็นเอาคนขึ้นข้างหลังเนี่ยครับ ครับแล้วก็ขึ้นไปข้างในนู่นนะโอเคไปนะครับมาดูข้างนอกก่อน
บัสลิปสติก
นี่จริงๆมีลำจิ๋วด้วยนะ <laughs> ลำจิ๋วนี่
เออใช่
ลำจิ๋วนี่ เฮ้ยใบพัดเป็นไม้เหรอ หรือเขาจำลองให้เราดูเฉยๆระวังแล้วหรอกระวังนิดนึงนะ
ใช่ หรือไปเป็นอย่างนี้ก็ได้นะเป็นโบราณ
ใช่เวลาเขาสตาร์ทแบบนี้นะเขาต้องมาหมุนหมุนหมุนแล้วให้มันสตาร์ท ไปดูเครื่องบินดีกว่า
สวยมากเลยอ่ะ
ออกมาข้างนอกเลยครับลูก <laughs> นี่ครับ เครื่องบินขับไล่
หาตรงข้างใต้นี่ใส่ระเบิดเหรอ
ใช่ใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้นี่มีหลายแบบเลย
นี่ไงนี่ไงแบบนั้นไงลูก
ใช่ครับนี่ครับ นี่ไปดูที่ลำนี้เขาเรียกว่า
เอ้ย
อะไร
โฮโมอิเล็กตัส
เครื่องบินขับไล่แบบที่หนึ่ง อัลบาทรอส
อ๋อนี่เหรอมันทอส
ครับนี่อัลบาทรอส นี่
ซิงกี้ไอดี้อูตี้
เหมือนกันมั้ง ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกลำหนึ่งครับ
โอ้ดูระเบิดดิ
ใช่มันแบกน้ำหนักเยอะขนาดนี้เหรอ
แต่ตัวเครื่องมันก็ไม่ได้ใหญ่อะ
เป็นเครื่องบินโจมตีครับนี่ดราก้อนฟลาย
ดากอนไฟ
นี่เครื่องบินแมลงปอ
เนาะ เหมือนนะ
<laughs> ดราก้อนฟลายมาอีกลำนึงครับ ลำนี้น่าจะใหม่ขึ้นมาหน่อย
เออเจอ
อะไรเอ่ย อันนี้ เครื่องบินโจมตี
อัลฟาเจ็ต
อัลฟาเจ็ต เอ
ปีกมันจะไม่เหมือนลำนู้นนะ
ใช่ใช่ใช่
ปีกเขาจะลู่ไปข้างหลัง
ลำนี้อะไรครับ
เอ้ย
เครื่องบินขับไล่มิกอ๋อมิกของนี่เหรอรัสเซีย
ตัวยาน
อันนี้ครับไม้อีก แบบหนึ่งนะนี่เป็นภาษาแบบ ต่างๆนะแต่มันเป็น โลโก้เหมือนเป็นดาวเลยอ่ะนี่อันนึง เป็น Tiger 2 F5E
ใช่เกลือ
ไปครับเริ่มมาดูต่อนะอันนี้ก็จะเป็นคอแซนะครับเครื่องบินคอแซนะ
นักนำ
เหรออ๋อใช่ใช่ใช่ มาครับอันนี้ลำถัดมา นี่อะไรหรอก
เครื่องบินอันนี้แหละ ขับไล่
เครื่องบินขับไล่ครับ อะ
ใช่
โอ้โห
อุ้ยข้างตรงนู้นข้างในอ่ะเขามีแกะให้ดูด้วย
เข้าไปดูดิ
ดูสิ
นี่ครับอันนี้ มาดูข้างในครับมีอะไรกันบ้างโห เป็น
สายไฟเพียบ
ใช่ครับสายไฟนะแล้วก็จะเป็น เกี่ยวกับโครงสร้างของเครื่องบินนะครับ โอ้โหใหญ่เลย
เล็กชิ้นน้อยนะทำยาก
ใช่ครับตอนนี้เอาเก็บของเครื่องยนต์อะไรพวกนี้นะครับ อยู่ในนี้นะ ไหนครับ ไหนครับอะไรครับ
ใช่ไหม
อ่าฮะอันนี้
ใช่น้ำมันไหม
น้ำมันหรือน้ำหรืออะไรสักอย่างนี่แหละครับ <laughs> ไม่แน่ใจว่านั่นคืออะไรโอเค
เออ น้ำมันเครื่อง
ก็มีลำนู้นด้วยนะอีกลำหนึ่งครับที่เข้ามาดูได้นะครับ
ใช่
โอ้โหเปลือยให้ดูเลยครับวันนี้
เกลือให้ดูเลย
นี่ครับก็จะมีอุปกรณ์เยอะแยะให้หมดเลยครับนี่
ใช่
แผงควบคุมนะครับ โอเคไปดูลำอื่นกันต่อครับมาดูลำถัดมาครับวันนี้เฮ้ย ปีกมันพับได้หรือว่ายังไงครับวันนี้
นั่นน่ะสิ
<laughs> หรือว่าเขาถอดออก อันนี้คืออะไรครับเป็น
เครื่องบินโจมตีแบบ
เครื่องบินโจมตีแบบที่
ไฟ
4 นะครับ อันนี้
ไฟ ไฟ
Firefly นะครับอันนี้ ลำถัดมาครับ เครื่องบินขับไล่แบบที่ 14 ครับ
โอ้
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องบินทั้งหมดแล้วนะ เดี๋ยวเราดูเครื่องบินเสร็จแล้วประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในอาคารกันดีกว่า ว่าเขามีอะไรกันบ้างนะครับไป
Okay.